Paper ชุดต่อไปจะว่าด้วยเรื่องกระบวนการจัดแสดงเลยนะครับเออคุณคุณมานิตามาไหมฮะไม่ได้มาใช่ไหมครับ งั้นก็ขอเชิญคุณคุณอานุภาพสกุลงามนะครับผมว่าด้วยเรื่อง การตีความนาโนเทคโนโลยีเป็นนิทรรศการถาวร จากสิ่งที่มองไม่เห็นสู่การจับต้องได้นะครับคุณอานุภาพมาจาก องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับผมเชิญครับ
ผมอานุภาพนะครับจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติวันนี้เรามา พูดในเรื่องของ การตีความนาโนเทคโนโลยีเป็นนิทรรศการถาวรนะครับจากสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสู่การจับต้องได้นะครับผมมีทีมงานสามคนนะครับจริงๆแล้วผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับเวลาพัฒนานิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็จะมีคุณอุมาพรเกิดคำวังคุณณัฐวุฒิจองมรกุลนะครับแล้วก็ผมก็จะร่วมกันเป็นทีมงานในการที่จะพัฒนานิทรรศการชุดนี้ขึ้นมานะครับ ต้องต้องขออนุญาตที่จะพูดถึงเรื่องของนาโนก่อนนะครับนาโนเป็นวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการจัดการอนุภาคในระดับที่อยู่ในขนาดที่หนึ่งจนถึงหนึ่งร้อยนาโนเมตรนะครับแล้วก็ คำว่านาโนเนี่ยมันจริงมันเป็นภาษากรีกนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็กำหนดให้ใช้เป็นลักษณะของคำนำหน้าหน่วยวัดนะครับจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคำว่ากิโลเมตรอย่างนี้ใช่ไหมฮะกิโลก็เป็นคำหน้าหน่วยวัดเหมือนกันนะครับเป็นคำหน้าหน่วยวัดในส่วนที่ หมายถึง หนึ่งพัน นะครับดังนั้นถ้าหนึ่งกิโลเมตรนะครับเราก็จะหมายถึง หนึ่งพัน เมตรนั่นเองนะครับ ในส่วนของนาโนเทคโนโลยีเนี่ยถ้าผมพูดให้ง่ายๆนะครับขนาดหนึ่งนาโนเนี่ย ถ้าสมมุติเราว่าหนึ่งนาโนเมตรนะครับก็ให้นึกถึงความยาวหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ ในหนึ่งเมตรเนี่ยแบ่งให้ได้พันล้านส่วนนะครับหนึ่งในพันล้านส่วนเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งนาโนเมตรนะครับอันนี้ก็คือเอ่อเป็นเรื่องของเอ่อการที่เราจะพูดถึงไอ้เรื่องไอ้ตัวที่หนึ่งในพันล้านส่วนเนี่ยนะครับให้ให้มันจับต้องได้หลังจากที่เราจับต้องไม่ได้กันมาตลอดเลยนะครับในเรื่องของญาณวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามจะพูดในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีเนี่ยให้สามารถที่จะพัฒนาเป็นนิทรรศการนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่านิทรรศการใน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 รูปแบบของ Science Center เนี่ยนะครับก็อาจจะมีความแตกต่างกับนิทรรศการที่ อยู่ใน พิพิธภัณฑ์ที่จะเน้นคอลเลกชันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีคอลเลกชันเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เน้นหนักแต่ว่าเราจะเน้นหนักในเรื่องของ ตัวชิ้นงานนะครับที่จะสามารถที่จะสื่อสารทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปสู่กลุ่มคนได้นะครับก็เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือจะเป็นเด็กเยาวชนนะครับแล้วก็กลุ่มคนทั่วไปซึ่งสามารถที่จะ รู้ความรู้ตรงนี้ได้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะไปต่อเดี๋ยวนะ โอเค อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของเรานะครับก็ตั้งมา เปิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับปัจจุบันก็ สิบห้า ปีแล้วนะครับแล้วก็ความที่มันยาวนานจนถึง สิบห้า ปีนะครับเราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมีการรีโนเวทเนื้อหานิทรรศการภายในนะครับ เเพราะว่าชิ้นงานบางชิ้นเนี่ยก็เก่านะครับในขณะที่เนื้อหาทาง วิทยาศาสตร์ที่อยู่บนพาเนลหรือว่าตัวชิ้นงานก็ดีเนี่ยก็เริ่มทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ อันนี้ผมขออนุญาตที่จะพูดถึงในส่วนของพื้นที่นิทรรศการ นะครับอันนี้เป็นอยู่ในที่ตั้งของตึกลูกเต๋าที่ชั้นห้านะครับพื้นที่ของแต่ละชั้นในตึกลูกเต๋าเนี่ยจะต่างกัน นะครับเพราะว่าลองนึกถึงตัวลูกบาศก์สามลูกที่มาวางเรียงซ้อนกัน นะครับดังนั้นหน้าตัด cross section ของแต่ละชั้นเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ของแต่ละชั้นเนี่ยแตกต่างกันนะครับพื้นที่ที่แรงเงานะครับคือเป็นพื้นที่ที่เราพัฒนาเป็นนิทรรศการนาโนเทคโนโลยีนะครับ ผมจะบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตรหมายถึงเฉพาะชั้นนี้นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่แรงเงาเนี่ย เป็นพื้นที่ประมาณสักสองร้อยแปดสิบหกตารางเมตรเท่านั้นนะครับในบริเวณพื้นที่เท่านี้เรา ใช้งบประมาณในการจัดสร้างประมาณสิบห้าล้านบาทนะครับ ก็ทีนี้ ผมขออนุญาตที่จะพูดถึงตารางอันนี้สั้นๆนะครับคือในปี ห้าสอง เรามีการสำรวจแบบเล็กๆนะครับว่าเราต้องการรู้เทรนด์ของการ ผู้เข้าชมนะครับว่าเขาต้องการรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเป็นพิเศษเราก็เก็บข้อมูลนะครับจาก user ที่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์ของเรานะครับก็ได้มาเป็นดังนี้นะครับก็อันดับที่หนึ่งจะเห็นว่าเป็นเรื่องของหุ่นยนต์นะครับอันดับสองเป็นเรื่องของ Space Exploration เนี่ยนะครับอันที่สามก็เป็น Natural Disaster นะครับซึ่งเป็นเรื่องของภัยพิบัติอันดับสี่เป็นเรื่องน้ำแล้วก็อันดับที่ห้าเป็นเรื่องนาโนเทคโนโลยี สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าอันดับที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเป็นเนื้อหาที่เราได้นำมาจัดพัฒนาเป็นนิทรรศการแล้วนะครับอันที่หนึ่งเป็น robot ก็ได้พัฒนามาแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เปิดทำการแล้วอยู่ที่ชั้นห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารูปแบบการจัดของแต่ละหัวข้อที่เราพยายามจะนำมาใช้เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันอย่างเรื่องของน้ำเนี่ยถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเป็นนิทรรศการในเรื่องของ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับแล้วก็มาสู่ในเรื่องของนาโนเทคโนโลยีนะครับก็ถูกดึงขึ้นมาในการที่จะพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการสำรวจกับผู้เข้าชมต่อนะครับแล้วก็การสำรวจอาจจะไม่ได้สำรวจเพียงแค่ในพิพิธภัณฑ์ของเราแล้วนะครับก็อาจจะมีการสำรวจไปพร้อมกับตัวคาราวานวิทยาศาสตร์ของเรานะครับซึ่ง ไปตั้งอยู่ทั่วทั่วประเทศทั่วประเทศเลยนะครับตามโรงเรียนต่างๆโอเคครับอันนี้เรามาดูว่านอกจาก นอกเหนือจากการสำรวจที่เป็นผลแล้วเนี่ย ทำไมเราถึงเลือกนาโนเทคโนโลยีมาเป็นนิทรรศการนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือการสำรวจที่ผมพูดเมื่อกี้นี้นะครับอันดับที่สองเนี่ย นาโนเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการกล่าวถึงนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงจะได้รับรู้ถึงเรื่องของความเป็นนาโนเทคโนโลยีเนี่ย ทางใดทางหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ ครีมผิวหน้าอะไรต่างๆนะครับก็จะมีคำว่านาโนเข้าไปนะครับเมื่อมีคำว่านาโนเข้าไปแล้วเนี่ยมูลค่าของตัวสินค้านั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันวิเศษมากกว่าปกตินะครับทีนี้เนี่ยไอ้ความวิเศษเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้มันจะจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับก็เป็นช่องทางในการที่ให้ผู้คนเนี่ย พ่อค้าเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้แล้วก็อาจจะมาหลอกเราก็ได้นะครับดังนั้นเราก็เห็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการกล่าวถึงแล้วก็อาจจะสร้างความสับสนด้านข้อมูลด้วยนะครับสุดท้ายที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คือ ในแง่ของการ สื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับยิ่ง นาโนเนี่ยเราพูดถึงความเล็กมากเท่าไหร่ในการที่เราจะพยายามจะเล่าเรื่องหรือแม้ว่าจะเป็นการตีความหรือว่าจะเป็นการ represent ออกมาเพื่อให้เข้าใจถึงกระบวนการของนาโนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ ใช้ใช้ความคิดพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการพัฒนานิทรรศการนะครับก็ไปเร็วๆนะครับจริงๆแล้วเราก็มีการพูดคุยกันในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ใช่ specialist นะครับทางด้านนาโนเทคโนโลยีเราก็เลยไปเชิญทาง ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติที่อยู่กับสวทชเนี่ยครับมาร่วมพัฒนานิทรรศการกับเรานะครับที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ข้อมูลนะครับเราก็จะวางแผนกันในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะครับวาง storyline นะครับแล้วก็วาง concept ของนิทรรศการออกมานะครับจากนั้นเราจะนำทั้งหมดเนี่ย ไปให้ผู้ออกแบบดำเนินการนะครับถ้าใครอยู่ในหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจจะรู้กันดีว่ารูปแบบของการจัดจ้างนิทรรศการเนี่ยก็จะเป็นการจัดจ้างให้ผู้รับจ้างภายนอกเข้ามานะครับแต่ในรูปแบบของเราเนี่ยก็ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าการทำงานเนี่ยจะค่อนข้างจะควบคู่กันไปแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่ ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะมีการทำงานโดยใช้ผู้คนหลายๆทางนะครับ อันนี้ก็มันก็พัฒนามาถึงเป็นตัว concept นิทรรศการนะครับตัว concept เนี่ยเราก็จะบอกว่านาโนเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตนะครับทั้งที่จำเป็นและก็ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยนาโนเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นศาสตร์ที่เป็นความหวังของมนุษยชาติ นะครับ ทั้งหมดของนิทรรศการเนี่ยเราจะเน้นไปที่เรื่องของการค้นพบนะครับว่าเราจะค้นพบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับนาโนเทคโนโลยีนะครับจากนั้นเราจะไปพิสูจน์กันว่า นาโนเทคโนโลยีมันมีอยู่จริง ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วยสายตาเปล่านะครับ จะต้องผ่านตัวเครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยแต่เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ในนิทรรศการอันนี้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบผลิตภัณฑ์นาโนต่างๆนะครับ ก็จะมีการคัดเลือกตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ว่าสามารถที่จะมาทดสอบว่ามันจริงแท้แค่ไหน ไม้แบตอันนี้เมื่อมีคาร์บอนนาโนทิวบผสมผสมอยู่ในไม้เนี่ยมันดัดได้จริงไหมมันเบาไหมนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการมองไกลแล้วก็ตระหนักนะครับ เรามองไปดูในอนาคตว่าในอีก สิบถึงสิบห้า ปีเนี่ยหรือว่าอีกอีกในอนาคตข้างหน้าดีกว่านะครับนาโนเทคโนโลยีมันจะไปในทางไหนนะครับ แล้วก็เราก็ต้องให้ตระหนักในเรื่องของความเป็นประโยชน์เป็นโทษของนาโนเทคโนโลยีด้วยนะครับ ทั้งหมดของนิทรรศการเนี่ยนำมาสู่ตัวการเล่าเรื่องนะครับ ก็คือ storyline นี้นะครับ ตัวเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะพูดในสี่บรรทัดนี้แหละครับ ก็คือรู้จักนาโนเทคโนโลยีผ่านผลิตภัณฑ์ เพื่อเรียนรู้คุณสมบัติและการทำงานในระดับนาโนนะครับ แล้วก็รวมถึงความปลอดภัย และก็แนวโน้มนาโนเทคโนโลยีในอนาคตด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็นภาพ perspective ของนิทรรศการนาโนนะครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นประมาณสักห้าโซน ผมไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เป็นโซนทางเข้านะครับ ก็เป็นเรื่องของนาโนเทคโนโลยีรอบตัวนะครับ โซนทางเข้าไม่มีอะไรมากครับ เป็นเพียงแค่ จะเห็นว่ามีคำว่าป้ายว่านาโนอยู่นะครับ แล้วก็ประกอบไปด้วยลูกแก้วใสๆนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า ลูก เป้าหมายของการทำอย่างนี้เนี่ยเราใส่ตัวผลิตภัณฑ์นาโนเข้าไป แล้วก็ใส่ ข้อความที่ในการที่จะดึงดูดว่าไอ้ผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์แล้วมีวิเศษยังไงนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราคุยกับทีมงานเนี่ยเราก็อยากให้เป็นพื้นที่ในการที่จะให้ผู้ชมเนี่ยได้ลองตระหนัก แล้วก็ลองนึกคิดดูดีว่าไอ้นาโนเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากนะมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนแรกนะครับ โซนต่อไปเป็นโซนว่าที่เราจะพิสูจน์ว่านาโนเล็กแค่ไหนนะครับ อันนี้เราจะเล่าเรื่องโดยการผ่านชิ้นงานอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกเราเรียกว่า power of ten นะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆก็คือว่ามันเป็นชิ้นงานที่พยายามที่จะขยายทุกอย่างให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เล็กลงจนถึงระดับเซลล์นะครับ การที่ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลงระดับเซลล์เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นการเรียนรู้ให้ให้เด็กๆ หรือให้ผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้ถึงขนาดของนาโนว่ามันมีความเล็กแค่ไหนนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย จะเป็นการวัดน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับ คือในส่วนของวัดน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยผมอยากจะให้ทาง ผู้ผู้เข้าร่วม ผู้เข้าเข้าร่วมชมนิทรรศการเนี่ยนะครับได้มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วนาโนเนี่ยมันก็คือเพียงแค่เป็น prefix เป็นคำนำหน้าวัดหน่วยวัดเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าเราจะคุ้นเคยกับคำว่ากิโลเมตรเราก็จะนึกออกทันทีนะครับผมก็เลยอยากจะให้รู้ว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงเป็นนาโนเมตรเนี่ยทุกคนควรจะต้องรู้ว่ามันเล็กแค่ไหนนะครับดังนั้นไอ้ชิ้นงานอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการบอกเรื่องของเมื่อเรานั่งชั่งไปแล้วเราก็จะบอกน้ำหนักส่วนสูงในหน่วยปกติเป็นเซนติเมตรเป็นกิโลกรัมนะครับแต่มันก็จะมีหน่วยอื่นๆให้เราลองเลือกดูนะครับไมโครมิลลิเซนตินาโนนะครับเมื่อเราชั่งไปแล้วเรากดคำว่านาโนเราก็จะดูว่าผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรแล้วถ้าในหน่วยนาโนล่ะเราจะสูงเท่าไหร่นาโนเมตรอันนี้ก็เป็นชิ้นงานอันชิ้นหนึ่งที่ อยู่ในโซนสองนี้นะครับ ต่อมาก่อนที่เราจะเข้าไปโซนสามนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น transitional zone นะครับไม่มีอะไรมากเราต้องการที่จะ สร้างให้ผู้ชมนิทรรศการเนี่ยรับรู้ได้ว่าต่อไปโซนต่อไปที่เขาจะเข้าไปเนี่ยจะเป็นการ ศึกษาระดับนาโนในส่วนที่เล็กมากนะครับตอนที่คุยกันในการทำนิทรรศการเนี่ยเราพยายามจะนึกถึงว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้ย่อย่อย่อขนาดนะครับก็ทุกคนก็จะคิดถึงอุโมงค์ย่อส่วนของโดราเอมอนนะฮะก็ก็จากเล็กแล้วก็อาจจะต้องมีการย่อตัวลงไปนิดนึงนะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยด้วยความที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เนี่ยต้อนรับเด็กเป็น วันละหลายหมื่นหลายพันคนนะครับยิ่งในบางช่วงเนี่ยก็ เยอะมากนะครับการที่จะเซตให้เป็นลักษณะอุโมงค์แล้วก็เดินลอดลงไปเนี่ยคงไม่เหมาะสมแน่นะครับมีการ ไม่ไม่ไม่รองรับกับกับจำนวนเด็กที่มากนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็สร้างเป็นอุโมงค์อย่างนี้สิคนก็เดินเข้าไปได้เยอะๆนะครับแสงสีเป็น แอล อี ดี อยู่ไฟข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นการบอกให้รู้ว่าเฮ้ยตัวคุณเล็กแล้วนะจากนี้ไปสิ่งที่คุณจะตัวเล็กเนี่ยคุณก็จะได้ศึกษา สิ่งกระบวนการของการเกิดนาโนเนี่ยใน buckyball อันนี้ นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่า buckyball นะครับ buckyball เป็นโครงสร้าง อะตอมที่เกิดจากคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็นโครงสร้างที่ มีขนาดประมาณหนึ่งนาโนเมตรแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้โครงสร้างอันนี้เนี่ย ไปใช้ประโยชน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ได้จำนวนมากนะครับได้ได้ได้ประโยชน์หลากหลายเลยเราก็เลือกใช้ โครงสร้าง buckyball มาสร้าง นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์ที่จะแทนนะครับแทนตัวสัญลักษณ์ที่จะแทนว่าตัวคุณเนี่ยเล็กลงแล้วนะครับแล้วก็เป็นการแทนว่าเป็นเรื่องของ ความเล็กของนาโนเทคโนโลยีนะครับอันนี้เป็นยังโซนสามอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างของ นาโน buckyball นี่เองนะครับ ในโครงสร้างของ buckyball เนี่ยเราจะพูดถึงสามอย่างก็คือโครงสร้างนาโนในธรรมชาติคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็การเห็นของนาโนหรือว่า nano characterization นะครับโซนต่อไปเป็นโซนที่สี่ก็คือผลิตภัณฑ์นาโนในชีวิตประจำวันโซนนี้จะให้ผู้ชมเนี่ยได้ทดลองเล่นนะครับอย่าง ว่าผลิตภัณฑ์นาโนเนี่ยมันวิเศษจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็โซนสุดท้ายก็เป็นนาโนเทคโนโลยีในอนาคตนะครับที่จะบอกเทรนด์ของนาโนเทคโนโลยีในอนาคตแล้วก็รวมถึงของการใช้นะครับทีนี้ผมก็เลยพูดถึงเรื่องของอุโมงค์ transitional อีกครั้งหนึ่งก็เป็นอุโมงค์อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วอันนี้ผมไม่กล่าวซ้ำดีกว่านะครับ ก็ตอนนั้นที่เราคิดกันเราก็คิดว่าเราจะเข้าสู่โลกนาโนแล้วก็ทำยังไงให้มันตัวเล็กนะครับจะต้องผ่านเครื่องมือวิเศษแล้วก็มาสุดท้ายก็ได้เป็นอุโมงค์ของ transitional นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือวัดส่วนสูงและก็น้ำหนักนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคิดของเราตอนที่เราคิดกันนะครับโปรดลืมทฤษฎีต่างๆในการทำนิทรรศการนะครับเพราะว่าเวลาเราทำกันเราก็จะคิดกันแนวลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้มีหลักการอะไรมาก อันนี้เป็นนาโนในธรรมชาติขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับอันนี้ ยังอยู่ใน buckyball อยู่นะครับภาพที่เห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างละเอียดของตัว ที่เรียกว่า spatulae นะครับซึ่งเป็นขนเล็กๆอยู่บนตีนตุ๊กแกนะครับ spatulae เนี่ยก็ ที่ปลายตีนตุ๊กแกเนี่ยทำให้ตัวตุ๊กแกหรือว่าตัวจิ้งจกเนี่ยสามารถที่จะเกาะอยู่บนผนังต้านแรงโน้มถ่วงได้อันนี้ปรากฏอยู่ใน buckyball นะครับดังนั้นเราจึงคุม concept คุมคุมการนำเสนอเนี่ยว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเล็กนะครับตัวชิ้นงานอันนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ชิ้นทางขวามือเนี่ยจะเป็นให้โมเดลนูนต่ำให้ผู้ชมเนี่ยได้ลองสัมผัสจากนั้นเมื่อเขาสัมผัสแล้วนะครับมีคำถามเชิงท้าทายหน่อยว่ามันรู้ไหมว่ามันคืออะไรคุณก็เดินไปดูข้างหน้านะครับเพื่อที่จะไปดูเฉลยนะครับว่ามันคืออะไรก็จะกดปุ่มไฟปุ๊บไฟจะปรากฏอยู่ข้างในในกล่องอันนี้คุณก็จะเห็นตุ๊กแกนะครับอยู่หนึ่งตัวก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันคือตีนตุ๊กแกนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น wood block นะครับเป็นชิ้นงานที่พยายามจะให้ ผู้ชมได้รู้ว่าเพราะอะไรขนาดนาโนเนี่ย ทำไมเมื่อขนาดมันเล็กลงนะครับจึงมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มขึ้นก็ให้เขาเนี่ยได้ลองต่อนะครับแล้วก็ลองนับจุดดูนะครับที่ปรากฏอยู่บนไอ cubic อันนี้เมื่อเราแตก cubic ออกแต่ละ cubic ก็จะมีจุดเพิ่มมากขึ้นจำนวนจุดเนี่ยเราพยายามที่จะสื่อถึงความพิเศษของมันนะครับยิ่งจุดมากขึ้นยิ่งเล็กเท่าไหร่ก็จะมีเพิ่มหน้าตัดของการแสดงความคุณสมบัติทางนาโนพิเศษได้มากเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการพยายามที่จะตีความเรื่องของเอ่อการเกิดปฏิกิริยานาโนเทคโนโลยีได้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นการทำงานของกล้อง เอ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอฟ เอ็ม เป็นกล้อง Atomic Force Microscope นะครับ ตอนแรกในส่วนที่ในส่วนเนี้ยก็คือ เราพยายามที่จะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเอากล้อง เอ เอฟ เอ็ม หรือว่ากล้อง เอส ที เอ็ม เนี่ยมาตั้งดีแต่คิดว่าคงไม่ได้เพราะว่ามูลค่าของกล้องเนี่ยมันมันแพงกว่าตัวนิทรรศการนะครับ ไอ้ครั้นจะเอาตัวกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมาตั้งก็ไม่สื่อนะครับเพราะว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยใช้เลนส์ในการที่จะดูขยายนะครับแต่การหลักการของกล้อง เอ เอฟ เอ็ม หรือว่ากล้อง เอส ที เอ็ม เนี่ยใช้ลักษณะของปลายโผบเล็กๆนะครับแล้วก็กราดไปที่บนพื้นผิวอนุภาคนาโนนะครับปลายโผบจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับแล้วก็จะถูกตีความออกมาเป็นภาพ เอ่อเราเราเราเลยพัฒนาเป็นชิ้นงานอันนี้นะครับโดยให้มือซ้ายเนี่ยสอดเข้าไปทางด้านซ้ายมือขวาสอดไปด้านขวามือซ้ายคือโผบของเรานะครับก็คือจับตัวบล็อกแล้วก็มือขวานะครับก็คือการที่พยายามจะจับบล็อกให้เหมือนกับทางด้านซ้ายมือนะครับก็เลยพยายามที่จะสื่อความของการ ทำงานของกล้อง เอ เอฟ เอ็ม ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายที่สุด
คุณคุณอนุภาพช่วยสรุปด้วยเลยนะครับครับผม
นะครับ ได้ครับอันนี้เป็นไม้แบดมินตันให้ลอง ทดลองที่จะได้หักดูนะครับว่าไม้แบดมินตันที่มีคาร์บอนนาโนทิวบ์อยู่เนี่ยมันสามารถที่จะงอได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวต่อเลโก้ตัวต่อเลโก้นี่ไม่มีอะไรมากครับเราให้ตัวเด็กๆเนี่ยมาต่อเลโก้ตามจินตนาการนะครับเพราะในหลักการของการสังเคราะห์ ของการสร้างนาโนเทคโนโลยีเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเอาอนุภาคเล็กๆมาเรียงกันจัดต่อกันเพื่อให้มีความเป็นโครงสร้างแล้วก็มีประโยชน์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการ represent อย่างหนึ่งมันคือตัวต่อเลโก้ธรรมดาเลยแต่ว่ามันจะมีตัวป้ายที่จะบอกนะครับว่าเราต้องการจะสื่ออะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายทั้งหมดนี้นะครับมันยังไม่เกิดขึ้นครับนี่คือพื้นที่จริงณปัจจุบันนี้นะครับมันยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็มันกาจจะเปิดมันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็ใช้เวลาสร้างประมาณไหนนะฮะประมาณสามเดือนเนี่ยนะครับก็เวลาสร้างเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น part อีก part หนึ่งที่ สามารถที่จะพูดได้เลยนะครับเพราะว่า เวลาทำงานจริงเนี่ยเราจะพบปัญหากับหน้างานอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการวางชิ้นงานในเรื่องของพื้นที่ที่มันไม่ format กับตัวสิ่งที่ออกแบบมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ขออนุญาตที่จะขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณคุณอานุภาพครับ